มาเทสหม้อแปลง 1 แอมป์นะครับ เพิ่งประกอบวันนี้เลย ยังไม่มีเจ้าของนะครับ สนใจทักสอบถามได้นะครับ เทสโหลดที่หลอด 500 วัตต์นะครับ แบต 11 แอมป์ชาร์จแล้วนะครับ ชาร์จเต็มแล้ว ดูนะครับจะได้ไฟเท่าไหร่ ไฟอยู่ที่ 60 โวลต์นะครับ ที่หลอด 500 วัตต์ ประมาณนี้นะครับ ดูความถี่นะครับ ตัวนี้ความถี่น่าจะได้ประมาณ 280 เฮิรตซ์นะครับ อยู่ราวๆนี้นะครับ หม้อแปลง 1 แอมป์ สนใจทักสอบถามได้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับตัวนี้ ขึ้นงานรอไว้ ประมาณนี้ครับ